ได้แล้วเดี่ยออีาหาชิ้น <c oughs> ใส่เสีนไน้มพูมเจ้าเะ้จาจใส่เสีนไน้มพูมาเนอ้เอา่นะขั้นหีเดาลูกศิษย์มาสิจากสี่นแล้วว่ะอายุเท่าไหร่เนี่ อะตัวอายุเท่าไรเหยตัวอายุเท่าไร่ใช่สิบห้าาตาแค่แค่่งหนาไหมอายุสี่สิบห้ามตัวเชื่อ,อยกันก่อตัวเชื่องกัน่อฮะก่อนนี่หรือพอนี่ก่อนนี่หรือพนนอพนนี่มหานันบ่มหาดันบ่ตาเราค่อยดีเป็นไดบผมมันค่ยแย่เมันนี้ฮ่าเนย

แล้ว่าบแกๆแล้วก่อนติดผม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 มารูเรียกนะผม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 ใหม่อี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 พึ่งไปไปไปไล่เบิ้งบันบันบันหน้าทุกกรมพึ่งไปไล่เบงอารจ์เนาะดีแล้วพึ่งก็กูเค่อยอาหนังสือแล้วขึ้นไปแล้วท่านไลนี่พึ่งกันได้ว่าผู้ใดในนี้ท่านก็ติดเก่งแล้วท่านพึ่งกันได้ว่าคุณหญิงพรนีมหานนท์ คุณหญิงพรนีมหานนท์ในทางค้นเบิงนีกอสมบัตนะิเจ้ามูลยากษ์วะเนี่ยมูลยักษ์มาครับมูลยากษ์มามูลยากษ์มาเนี่ยครับเลา,าเรื่องไคนเขียนแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเออแห่งชาติไทยเหาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราเห็นอย่างเมื่อวานเราอ๋อคลิมยูทูบสอนนักเรีย้ยงน้าวะสอนสอนออนไลน์ว่าแล้วออกคลิมยูทูบ มุกเลยจับแล้วเนี่ยองชันก็จับแล้วเนี่ยย่างกายกันมันเดี๋ยวนีน่นนนนงคุมตาแหลดหน่อยถ้าอายได้เนิ่นกัเขาะเงินขีดขั้นถ้า,าอ่านได้เมื่อใดเป็นยิบอายไร้นเนิ่นก็ผิดเป็นกับเขานะอายได้เนอร์นนรว่างย่ขางนั้นนะบททีนี้กําลัางต่ำบอแมนกูอีบปากก์น ลืม่ายและเนยไว้เบาผิดลืมปายแลเนยไว้ก็เลยไปค้ำค้ำหาค้ำค้ำหาตาบ่ค่อยดีค้ำค้ำหาตูมตามกระโดดหนำเราคนไทยนะเราเราก็เลยใส่เป็นตาเข้าไปในห้องของขั้วค้ำหาอาและเนยตาบ่ค่อยดีเลยแล้วสบายเตียงขี้นหมอนว่าที่นี่ขั้นได้จับมันเสร็จ คุมตาเลนเอ็นอยู่นี่เดีินดีไทยไปให้คอยกล้าด่าหดใหญ่ย 12, ยสุดสร้างใหญ่สุดสรงสิงหาเดี๋ยวเราก็จะบ,บอกว่าลูกศิษย์ด,าด่าเลยมันอยู่บ่ะวัติสรงพันปีดอกค้อนห่อนะเราบอกอ่ะ